สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นำตำนานเรื่องลี้ลับสุดแปลกจากต่างประเทศมาฝากทุกคนค่ะ ทุกคนจะเห็นได้จากหนังผีสยองขวัญของต่างประเทศส่วนใหญ่ มักจะสร้างขึ้นจากเรื่องจริง หรือสร้างจากตำนานความเชื่อของประเทศนั้นๆ ซึ่งหนังที่เราได้ดูส่วนใหญ่ ก็ต้องบอกเลยว่า น่ากลัวไม่น้อย ทำตกใจ และจิตตกไปหลายวันถึงขั้นไม่กล้าอาบน้ำกันเลย ก็มีค่ะ ในครั้งนี้ เราจะพามาเจาะลึกถึงตำนานลี้ลับของอันเนลิส มิเชล ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไรกันค่ะ อันเนลิส มิเชล เรื่องราวของเธอทำให้เกิดการถกเถียงกัน ในระหว่างวงการความเชื่อ กับวงการจิตแพทย์มาอย่างยาวนาน เพราะเด็กสาวคนนี้ คือผู้ถูกทำพิธีไล่ผีถึง หกสิบเจ็ด ครั้ง ว่ากันว่า คนที่ถูกผีเข้าสิงคือคนที่มีอาการป่วยทางจิต แต่บางครั้งอาการทางจิตของพวกเขาเหล่านั้น ก็ทำให้แอบคิดไม่ได้ว่า หรือจริงๆแล้ว พวกเขาเหล่านั้น ถูกผีเข้าสิงจริงๆกันแน่ อันเนลิส มิเชล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางตะวันตกของประเทศเยอรมนี เธอเป็นลูกคนที่สองของโจเซฟ กับอันนามิเชล และมีพี่น้องผู้หญิงอีกสี่คน เธอเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ค่อนข้าง เคร่งในศาสนามาก ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนอันเนลิสเกิดสี่ปีอันนาเกิดตั้งท้อง นอกสมรส สร้างความเสื่อมเสียให้ วงตระกูลอย่างยิ่ง ว่ากันว่า ครอบครัวถึงกับบังคับให้เธอสวมชุดดำ เพื่อไว้ทุกข์ให้แก่ศีลธรรมของตนเองในวันแต่งงาน และนับจากวันนั้นเป็นต้นมาความรู้สึกผิดต่อบาปกรรมที่ทำไปในครั้งนั้น ก็ไปตกอยู่กับอันเนลิส ซึ่งเป็นลูกคนที่สอง อันนาใช้ความผิดพลาดของตน เป็นบทเรียนสั่งสอนอันเนลิส ให้ตระหนักถึงผลกรรมของการทำบาปไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งยังกระตุ้นให้ลูกสวดมิลิลิสขอพรชำระบาปอย่างสม่ำเสมอ โดยหวังว่า มันจะเป็นการล้างบาปให้ตนได้ ยิ่งเมื่อลูกสาวคนโตเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมา ในขณะนั้นอันเนลิสอายุได้สี่ขวบ ก็ยิ่งทำให้ความรู้สึกผิดในหัวใจของอันเนลิสทวีคูณติดเป็นเงาวามตัว อันเนลิส ต้องใช้เวลาทุกค่ำคืนหลับนอนบนพื้นหินแข็งๆ เพราะเชื่อว่า นั่นจะเป็นการไถ่บาปแทนพวกจรจัดติดยาบาปหนา ซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปตามที่สาธารณะต่างๆ แม้ว่าตัวเธอเองจะไม่รู้จักกับคนพวกนั้น แม้แต่น้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อันเนลิส เธอเริ่มมีอาการแปลกๆ คือมีอาการตัวสั่นอย่างรุนแรง เป็นครั้งคราว พ่อแม่ของเธอจึงรีบพาไปพบแพทย์ ซึ่งเธอถูกพบว่าเป็นโรคลมบ้าหมู และได้รับการรักษาปกติ เธอเข้ารับการรักษานานกว่า ห้า ปี เดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเบียร์หลายชนิดที่สั่งจ่ายให้เธอ แต่ไม่ว่าจะเป็นยาตัวไหน ก็ไม่สามารถช่วยให้เธอหายขาดจากอาการชักได้เลย เธอเริ่มประสาทหลอนคุยกับปีศาจทางบ้านของเธอ ก็เริ่มเชื่อ ว่าจริงๆแล้วเด็กสาวน่าจะถูกสิงมากกว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้มีการขออนุญาตประกอบพิธีไล่ผีให้แก่อันเนลิส แต่ก็ถูกปฏิเสธหลายครั้ง ระหว่างนั้นพฤติกรรมของอันเนลิสยิ่งแปลกประหลาด เธอเริ่มด่าทอทุบตี และจิกกัดสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ปฏิเสธที่จะกินอาหาร แต่หันไปกินแมลงวันแมงมุม ทานหิน ดื่มปัสสาวะตัวเองแทนน้ำสะอาด และถึงซากนก จนหัวมันหลุดจากร่าง ฉีกถึงเสื้อผ้าตัวเองเป็นว่าเล่น เห่าหอนราวกับสุนัข เป็นวันกรีดร้อง ไม่รู้จักเหนื่อยนานนับชั่วโมง ช่วงที่ได้สติ อันเนลีดก็ตกอยู่ในภาวะหดหู่ซึมเศร้าอย่างรุนแรง บางครั้งเธอคิดที่จะฆ่าตัวตายไปเสียให้พ้นพ้น สถานการณ์ที่นานวันก็ยิ่งแย่ ส่งผลให้คำร้องขอประกอบพิธีไล่ผีครั้งที่สามได้รับอนุญาต เริ่มทำพิธีในเดือนกันยายน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งตามกำหนดแล้ว พิธีไล่ผีนี้ จะต้องทำกันสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครั้งหนึ่งใช้เวลาร่วมสี่ชั่วโมง เหตุการณ์ในระหว่างประกอบพิธีนั้นอันเนลิสดิ้นรนขัดขืนสุดแรงเกิด เรี่ยวแรงของเธอ เพิ่มพูนมหาศาลถึงขนาดต้องใช้ผู้ชายแข็งแรงกำยำสามคนช่วยกันจับจึงจะเอาอยู่ และบางคราวถึงกับต้องเอาโซ่ล่ามเธอไว้ กล่าวกันว่า หลังผ่านพิธีไล่ผีไม่นานนัก อาการของอันเนลิสก็ทุเลาขึ้นอย่างน่าประหลาดระยะนั้น เธอสามารถกลับเข้าเรียนได้ หรือจะไปโบสถ์ก็ยังไหว แต่แค่เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หลังจากนั้นอาการของเธอก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีก และยังต้องเข้ารับการไล่ผีอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้ตลอดระยะเวลาสิบเดือนหลังจากนั้น มิเชล ก็ต้องเข้ารับการไล่ผี ครั้งแล้วครั้งเล่า ในแต่ละครั้งวิญญาณที่มาสิงเธอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีศาจลูซิเฟอร์คาอินฆาตกรคนแรกอาม คัมภีร์ไบเบิล ยูดาส ผู้ขายพระเยซู กษัตริย์เนโร หรือแม้กระทั่งฮิตเลอร์ การไล่ผีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น ส่งผลร้ายกับร่างกายของมิเชลมาก เธอคุกเข่าสวด ภาวนานานจนกระดูกหักอาละวาดจนได้รับบาดเจ็บ และถูกล่าม แถมเมื่อเวลาผ่านไปเธอ ก็เริ่มที่จะทานอาหารน้อยลงไป เรื่อยๆ จนน้ำหนักเธอเหลือเพียง สามสิบ กิโลกรัมเท่านั้น ถึงแม้อาการของเธอจะดีขึ้นเป็นบางครั้ง แต่ไม่นานเธอก็กลับมาเป็นใหม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก พิธีไล่ผีเป็นไปอย่างเข้มข้น ประกอบกับร่างกายที่อ่อนแอ จากการขาดน้ำและอาหาร ก็ทำให้อันเนลิสล้มป่วยด้วยโรคปอดบวม ไข้ขึ้นสูง ไม่มีเรี่ยวแรง แต่พิธีไล่ผีก็ยังต้องดำเนินต่อไป พ่อและแม่ต้องเข้ามาช่วยพยุง ไม่เช่นนั้นลูกสาวคงไม่อาจผ่านพ้นมันได้จนตลอดรอดฝั่ง แต่ครั้งนี้ก็เป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายของอันเนลิส เพราะเช้าวันถัดมา เมื่อโจเซฟกับอันนา และเข้ามาดูอาการลูกสาวอาร์ม ปกติก็พบว่าเธอเสียชีวิตเสียแล้ว เป็นระยะเวลาร่วมสิบเดือน อันเนลิสต้องเข้าพิธีไล่ผีถึง หกสิบเจ็ด ครั้ง ประโยคสุดท้ายที่อันเนลิสพูดกับแม่ของเธอในคืนก่อนหน้านั้น ก็คือแม่ หนูกลัว การที่หญิงสาววัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี ต้องมาเสียชีวิตในสภาพร่างกายผายผอมบอบช้ำ นับว่าเป็นเรื่องไม่ปกติและไม่ธรรมดา หลังได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่รัฐจึงยื่นเรื่องขอชันสูตรศพอันเนลิสและผลการชันสูตร ก็สรุปออกมาว่าเสียชีวิตด้วยภาวะขาดอาหาร และน้ำอย่างรุนแรง จากการที่อันเนลิสเสียชีวิตพ่อแม่ และบาทหลวงที่ทำพิธีกรรม ถูกอัยการรัฐตัดสินใจสั่งฟ้อง ด้วยข้อหากระทำการโดยประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ครอบคลุมถึงการฆ่าผู้อื่น โดยไม่เจตนาและฆ่าเนื่องจากถูกยั่วยุโทษอาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พ่อแม่ของอันเนลี่ สวาจ้างทนายชื่อดังแฮริช ชมสัตลีชเนอร์ เขายกข้างเรื่องสิทธิที่จะประกอบพิธีการต่างๆตามความเชื่อทางศาสนา ซึ่งได้รับการรับรองโดยรัฐธรรมนูญ มาเป็นข้อแก้ต่าง นอกจากนั้นยังเสนอหลักฐานเป็นเทปบันทึกเสียงระหว่างประกอบพิธี ซึ่งปรากฏว่าเป็นเสียงของอันเน ลีพูดจาด้วยภาษาแปลกประหลาด บางครั้งด้วยน้ำเสียงกราดเกรี้ยว บางคราวเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน มีเสียงหนึ่งซึ่งพูดด้วยสำเนียงแฟรงกลิต และบาทหลวงทั้งสองรูปยืนกรานว่า นั่นคือเสียงของอดอล์ฟฮิตเลอร์หนึ่งในปีศาจที่เข้า สิงอันเนลิส ทั้งหมดนี้เพื่อยืนยันว่าอันเนลิสมิเชล ไม่ได้ป่วยด้วยโรคธรรมดาทว่าเธอถูกผีเข้าจริง อย่างไรก็อามศาลพิจารณาแล้วได้ข้อสรุปว่าคำค้านฟังไม่ขึ้น จำเลยทั้งสี่ ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงอามที่ถูกกล่าวหา และต้องโทษจำคุกหกเดือน แต่ให้รอลงอาญาเป็นเวลาสามปี ปี สองพันห้า นักข่าวเดินทางไปสัมภาษณ์อันนา แม่ของอันเนลิส ตอนนั้นในวัย แปดสิบ กว่าปีแล้ว ใช้ชีวิตอามลำพังในบ้านหลังเดิม ที่เคยเกิดเรื่องราวฝันร้ายในคราวนั้น โจเซฟ ผู้เป็นสามีเสียชีวิตไปเมื่อหกปีก่อนหน้า ส่วนลูกสาวอีกสามคน ต่างก็แยกย้าย ไปคนละทิศละทางกันหมด อันนารำลึกถึงลูกสาว ที่ชื่อคล้ายกันกับเธอให้ฟังว่า อันเนลิส เป็นคนอ่อนหวาน จิตใจดี อยู่ในโอวาทเสมอ แต่หลังจากถูกผีสิง เธอก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนมัน เป็นเรื่องเกินธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้ อันนายอมรับอาเธอคิดถึงลูกสาว ฉันมองเห็นหลุมศพลูกจากหน้าต่างห้องนี้ ฉันแวะไปเยี่ยมลูกอยู่บ่อยๆ เอาดอกไม้ติดมือไปฝากลูกด้วย อย่างไรก็อามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น อันนามิเชล ยืนยันว่า เธอกับสามี รวมถึงบาทหลวง ทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เธอเพียงแต่ทำตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ตำนานของอันเนลีสได้ถูกเล่าต่อๆกันมา จนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ซึ่งทุกคนสามารถไปหาดูได้นะคะ แต่บอกได้คำเดียวว่าทั้งหลอนและหดหู่กับชีวิตของเด็กสาวคนนี้มากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังค่ะ